เสียงอ่านคำพิพากษาวันละ เก้า ฎีกา เฉพาะกฎหมายแพ่ง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งพันสามร้อยสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัญญาค้ำประกันเป็นสัญญาที่ผู้ค้ำประกันยอมผูกพันตนต่อเจ้าหนี้เพื่อชำระหนี้ในเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ ผู้ค้ำประกันไม่ได้มีหนี้ที่จะต้องปฏิบัติต่อเจ้าหนี้โดยอาศัยความสามารถหรือคุณสมบัติบางอย่างซึ่งต้องกระทำเป็นการเฉพาะตัว ผู้ค้ำประกันย่อมมีความผูกพันต้องชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ในเมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้อันเป็นความผูกพันในทางทรัพย์สิน รอเรือทำสัญญาค้ำประกันการชำระหนี้ตามสัญญากู้ยืมเงินของจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นหนี้อันสมบูรณ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยแปดสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง แม้ขณะที่รอเรือถึงแก่ความตายจำเลยที่หนึ่งผู้กู้ยังไม่ผิดนัดชำระหนี้ สัญญาค้ำประกันก็หาได้ระงับไปเพราะความตายของรอเรือไม่ สิทธิหน้าที่และความรับผิดต่างๆตามสัญญาค้ำประกันที่รอเรือทำกับโจทก์จึงเป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า วรรคหนึ่ง และมาตรา หนึ่งพันหกร้อย จำเลยที่สองถึงจำเลยที่สี่ซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมย่อมต้องรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่ของรอเรือ แต่ไม่จำต้องรับผิดเกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตกทอดได้แก่ตนตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ภายหลังจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นลูกหนี้ผิดนัด จำเลยที่หนึ่งชำระหนี้มาโดยตลอดแต่ไม่ตรงตามกำหนดตามสัญญาบางครั้งชำระไม่ครบจำนวนที่ต้องผ่อนชำระต่องวด บางครั้งชำระเกินจำนวนที่ต้องผ่อนชำระต่องวด แต่โจทก์ยอมรับชำระหนี้ไว้โดยตลอดแสดงว่าโจทก์ยอมผ่อนผันการผิดนัด ให้จำเลยที่หนึ่งและถือว่าคู่สัญญาไม่ได้ถือเอากำหนดระยะเวลาชำระหนี้ตามสัญญาเป็นสำคัญ เมื่อโจทก์มีหนังสือบอกกล่าวไปยังจำเลยทั้งสี่ให้ชำระหนี้ทั้งหมดที่ค้างชำระแก่โจทก์ภายใน สิบห้า วันนับจากวันที่ได้รับหนังสือหากพ้นกำหนด ไม่ชำระโจทก์ขอบอกเลิกสัญญาจำเลยที่หนึ่งได้รับหนังสือแต่จำเลยที่หนึ่งไม่ได้นำเงินทั้งหมดไปชำระแก่โจทก์ให้ครบถ้วนภายในกำหนด ถือว่าจำเลยที่หนึ่งผิดนัด จำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นลูกหนี้ผิดนัดไม่ชำระหนี้คืนแก่โจทก์ภายหลังวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งตามพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ ยี่สิบ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผลใช้บังคับแล้ว โจทก์จะต้องปฏิบัติตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่ง ที่กำหนดให้เจ้าหนี้มีหน้าที่ส่งหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่จำเลยที่หนึ่งผิดนัด แต่ไม่ปรากฏว่าโจทก์มีหนังสือบอกกล่าวไปยังจำเลยที่สองถึงจำเลยที่สี่ ซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมของรอเรือผู้ค้ำประกัน คงมีเพียงหนังสือบอกกล่าวไปยังรอเรือผู้ค้ำประกัน ตั้งแต่วันก่อนที่จะถือว่าจำเลยที่หนึ่งผิดนัด ดังนี้โจทก์ไม่มีสิทธิเรียกร้องให้จำเลยที่สองถึงจำเลยที่สี่ในฐานะทายาทโดยธรรมของรอเรือรับผิดตามสัญญาค้ำประกัน ปัญหาว่าโจทก์มีสิทธิเรียกร้องให้จำเลยที่สองถึงจำเลยที่สี่รับผิดตามสัญญาค้ำประกันได้หรือไม่ เป็นปัญหาข้อกฎหมายอันเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน แม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดฎีกาศาลฎีกามีอำนาจวินิจฉัยได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อนุ ห้า ประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด โจทก์ฎีกาขอให้จำเลยที่สองถึงจำเลยที่สี่ในฐานะทายาทโดยธรรมของผู้ค้ำประกันร่วมรับผิดกับจำเลยที่หนึ่งอย่างลูกหนี้ร่วม เป็นฎีกาในปัญหาข้อกฎหมายอันเป็นคำขอปลดเปลื้องทุกข์อันไม่อาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ ต้องเสียค่าขึ้นศาล สองร้อย บาทตามตารางหนึ่ง อนุสอง อนุกอไก่ ท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ห้ามมิให้ฟ้องบุพการีของตนเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญา เป็นบทบัญญัติที่จำกัดสิทธิ์ ต้องตีความโดยเคร่งครัด ซึ่งหมายความว่าเป็นการห้ามเฉพาะบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ฟ้องบุพการีของตน โจทก์ทั้งสามเป็นบุตรของผู้ตายที่ผู้ตายรับรองแล้ว แต่ผู้ตายกับมารดาของโจทก์ทั้งสามมิได้จดทะเบียนสมรสกัน หรือผู้ตายได้จดทะเบียนว่า โจทก์ทั้งสามเป็นบุตร หรือศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดังนั้นโจทก์ทั้งสามมิใช่บุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตาย แม้จำเลยที่หนึ่งเป็นย่าของโจทก์ทั้งสาม โจทก์ทั้งสามก็ไม่ต้องห้ามมิให้ฟ้องจำเลยที่หนึ่ง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง โจทก์ทั้งสามมีอำนาจฟ้องจำเลยที่หนึ่ง ตามฟ้องของโจทก์ทั้งสามได้ลงลายมือชื่อโดยผู้รับมอบอำนาจโจทก์ที่หนึ่งและในฐานะผู้แทนโดยชอบธรรมของโจทก์ที่สองและโจทก์ที่สามแทนโจทก์ทั้งสาม เหตุที่ไม่ปรากฏลายมือชื่อผู้เรียงและผู้เขียน หรือพิมพ์ฟ้องน่าจะเป็นเพราะโจทก์ทั้งสามพิมพ์แบบพิมพ์คำขอท้ายฟ้องมาไม่ครบถ้วนเป็นข้อพิพาทเล็กน้อยซึ่งสามารถแก้ไขได้การที่ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโจทก์ทั้งสามสำหรับจำเลยที่สองโดยไม่ส่งให้โจทก์ทั้งสามแก้ไขก่อนและศาลอุทธรณ์ภาคแปดพิพากษายืนนั้นเป็นการไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ศาลฎีกาเห็นควรให้ศาลชั้นต้นดำเนินการ ให้โจทก์ทั้งสามแก้ไขข้อผิดพลาดภายในระยะเวลาที่ศาลชั้นต้นกำหนดแล้วพิจารณาพิพากษาใหม่ตามรูปคดี คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองพันสี่ร้อยสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชุมใหญ่ จำเลยซึ่งเป็นเจ้าของภารยทรัพย์จะยกเอาการระงับแห่งภาระจำยอมขึ้นเป็นข้อต่อสู้โจทก์ซึ่งเป็นบุคคลภายนอก ผู้รับโอนสามัญทรัพย์มาโดยเสียค่าตอบแทนและโดยสุจริตและได้จดทะเบียนโดยสุจริตหาได้ไม่ เมื่อโจทก์ทั้งสองซื้อที่ดินในขณะที่ยังมิได้มีการจดทะเบียนระงับภาระจำยอม บนที่ดินของจำเลยโจทก์ทั้งสองย่อมเข้าใจโดยสุจริตว่าภาระจำยอมยังคงอยู่ จำเลยต้องรื้อถอนรั้วเหล็กที่ปิดกั้นทางภาระจำยอมออกจากที่ดิน คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การสมรสที่เป็นโมฆะไม่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ทางทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยา ไม่ต้องมีการแบ่งทรัพย์สินกันอย่างสามีภรรยา ทรัพย์สินที่ฝ่ายใดมีหรือได้มาไม่ว่าก่อนหรือหลังการสมรส รวมทั้งดอกผลคงเป็นของฝ่ายนั้น ส่วนบรรดาทรัพย์สินที่ทำมาหาได้ร่วมกันให้แบ่งคนละครึ่ง ดังนั้นข้อตกลงใดๆที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสามีภรรยา ที่การสมรสเป็นโมฆะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการสมรสที่เป็นโมฆะ จึงไม่อาจมีได้โดยสมบูรณ์ การตกลงเรื่องสินสมรสในบันทึกข้อตกลงการหย่าและข้อตกลงเพิ่มเติมเป็นนิติกรรมที่ต้องอาศัยความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ของสามีภรรยาเมื่อผู้ร้องทำบันทึกข้อตกลงการหย่าและข้อตกลงเพิ่มเติมโดยไม่ทราบถึงสิทธิและหน้าที่ของผู้ร้องที่มีอยู่ตามกฎหมายด้วยเหตุที่ผู้คัดค้านปกปิดข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสซ้อนจึงไม่อาจถือว่าผู้ร้องทำบันทึกข้อตกลงดังกล่าวโดยความสมัครใจ โดยมีเจตนาแยกการทำนิติกรรมที่มีผลสมบูรณ์ออกจากการจดทะเบียนสมรสที่เป็นโมฆะและมีเจตนาระงับข้อพิพาทอันใดอันหนึ่งซึ่งมีอยู่หรือจะมีขึ้นนั้นให้เสร็จสิ้นไป ด้วยต่างยอมผ่อนผันให้แก่กัน ไม่เข้าลักษณะเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยห้าสิบ จึงมีเหตุให้เพิกถอนบันทึกข้อตกลงและบันทึกข้อตกลงเพิ่มเติมแนบท้ายทะเบียนการหย่าเฉพาะส่วนทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสระหว่างผู้ร้องและผู้คัดค้าน คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามบทบัญญัติมาตรา หกสิบสอง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์การที่ศาลมีคำสั่งแสดงว่าโจทก์เป็นคนสาบสูญถือว่าโจทก์ถึงแก่ความตายเมื่อครบกำหนดระยะเวลา ห้า ปีนับแต่วันที่โจทก์ได้ไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่โดยไม่มีใครรู้แน่ว่าโจทก์ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่และโดยผลของมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสอง ที่ดินพิพาทซึ่งเป็นมรดกของโจทก์ย่อมตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมทันที เมื่อครบกำหนดระยะเวลาดังกล่าวข้อเท็จจริงไม่ปรากฏว่ามอม้าซึ่งเป็นทายาท ผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกของโจทก์ได้กระทำไปโดยไม่สุจริตที่ดินพิพาทย่อมเป็นมรดกตกทอดแก่มอม้าทันทีเมื่อครบกำหนดระยะเวลาดังกล่าวมอม้าจึงเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยผลของกฎหมายนับแต่นั้นกรณีไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์การครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ซึ่งต้องเป็นการครอบครองปรปักษ์ทรัพย์สินของผู้อื่นจำเลยที่สองจะอ้างว่ามอมาได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยการครอบครองปรปักษ์หาได้ไม่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบหก จำเลยมอบรถยนต์ให้แก่ผู้ร้องไว้เพื่อเป็นประกันการชำระหนี้ตามหนังสือรับสภาพหนี้ถือได้ว่าเป็นการจำนำตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ผู้ร้องมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้จากเงิน ที่ได้จากการขายทอดตลาดรถยนต์คันนั้นก่อนโจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาผู้นำยึดรถยนต์คันนั้นมาขายทอดตลาด คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกร้อยห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยสามสิบห้า โจทก์กล่าวในฟ้องว่าโจทก์ จำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่สอง เป็นบุตรของสอเสือ ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับทรัพย์คนละส่วนตามข้อกำหนดในพินัยกรรมของสอเสือ กับพินัยกรรมมีข้อกำหนดให้ทรัพย์ อีกส่วนหนึ่งตกได้แก่ผู้ทำบุญ อุทิศให้แก่สอเสือ เมื่อสอเสือถึงแก่กรรมอันเป็นเจตนาของสอเสือ จำเลยที่สามได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรม ได้ยื่นเรื่องขอจดทะเบียนผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมต่อนายอำเภอ คดีนี้เมื่อโจทก์เห็นว่าพินัยกรรมไม่ถูกต้อง เป็นโมฆะทำขึ้นโดยมีการบังคับขู่เข็ญหรือฉ้อฉล ไม่เป็นไปตามเจตนาเดิมของสอเสือ โจทก์จึงเป็นผู้มีส่วนได้เสียในฐานะทายาทของสอเสือ ย่อมมีสิทธิฟ้องขอให้เพิกถอนพินัยกรรมดังกล่าวได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด และมาตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ การที่ผู้ร้องซึ่งเป็นผู้รับจำนำให้จำเลยผู้จำนำเช่าเครื่องจักรอันเป็นทรัพย์สินจำนำ ย่อมเป็นการยอมให้ทรัพย์สินจำนำกลับคืนไปสู่การครอบครองของผู้จำนำ ตามความหมายของบทบัญญัติมาตรา เจ็ดร้อยหกสิบเก้า อนุสอง แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สิทธิจำนำของผู้ร้องจึงระงับสิ้นไปตามมาตราดังกล่าว ผู้ร้องจึงมิใช่เจ้าหนี้ผู้รับจำนำที่จะร้องขอกันส่วน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยแปดสิบเจ็ด ได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัญหาว่าโจทก์เป็นเจ้าหนี้มีประกัน แต่มิได้บรรยายฟ้องว่าเมื่อจำเลยล้มละลายแล้ว โจทก์ยอมสละทรัพย์สินอันเป็นหลักประกันเพื่อประโยชน์แก่เจ้าหนี้ทั้งหลาย จึงเป็นคำฟ้องที่ไม่ชอบนั้น เป็นปัญหาเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน แม้จำเลยไม่ได้ให้การต่อสู้ไว้ ศาลก็ยกขึ้นวินิจฉัยได้ จำเลยกู้เงินโจทก์และทำหนังสือสัญญาจำนำจักรเย็บผ้าแก่โจทก์แต่มิได้มอบจักรเย็บผ้าให้แก่โจทก์ไว้ ถือไม่ได้ว่ามีการจำนำตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด โจทก์จึงมิใช่เจ้าหนี้มีประกัน ขอบคุณแหล่งที่มาจากกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา